สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก BYD Dolphin League 3 มากันที่สนามศุลกากรลาดกระบัง 54 ครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างคัสตอมยูไนเต็ดครับ เจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบ้านค่ายยูไนเต็ดครับ ผู้บรรยายวันนี้ก็อยู่กับผมครับวรพลนินศิลาครับ โอ้วันนี้คัสตอมใส่ 3 ดาวรุ่งลงมาครับเป็นตัวจริงครับ เริ่มเกมแล้วครับเป็นทางด้านของ บ้านค่ายครับอ้าวให้มาจังหวะนี้ดักได้แล้วได้ควบเข้ากรอบเขตโทษยังไงครับมา จังหวะนี้ศิลวิทย์โอ้โหไปพลาดตั้งแต่ต้นเกมเลยบอมเข้ามาอ้าวแล้วถึงด้วยครับจับจังหวะนี้ยังไงได้ยิงโอ้โหชนคานครับโอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับบ้านค่าย ทักทายหนักหน่วงเหลือเกินครับนี่ครับจังหวะนี้เราได้ยิงตรงนี้ของโจต้าโอ้โห เป็นทรงพลครับทรงพลกลับไปตั้งกันใหม่โอ้โห น้ำหนักที่ทรงพลให้นี่เอาแล้วยังไงครับแล้วโอ้โหชนเสาไปเล่นตรงนั้นโอ้โหแม่กันตพัฒน์ นวัตกรนี่ครับจังหวะที่โอ้โหเนี่ยครับ แล้วไปเล่นกับอนุชาด้วยครับอนุชานี่ดาวซันโว แล้วก็มาเยือนเกมนี้เนี่ยหวัง1แต้มไว้ก่อนครับ แต่ว่าตรงนี้ เปิดมาแล้วโหม่งสกัดโอ้โหข้ามคานออกไปครับ จังหวะนี้ยังโหม่งสกัดได้ครับ ดูอีกทีครับ บอลตรงนี้ครับธรรมวัฒน์เปิดมาต้องโหม่งออกหลังไปครับ กันตพัฒน์เปิดโด่งๆขึ้นมาครับ แล้วอ้าวบอลลึกมาชุนตะจับแล้วยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหเกือบจะได้ส้มหล่นครับตรงนี้ชุนตะ นี่ครับดูจังหวะที่บอลเลยศีรษะของนพคุณมาแล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โห15 นาทีต้องบอกว่าสนุกเหลือเกินครับแล้วดูเตะมุมตรงนี้ครับชุนตะเปิดมาแล้วได้มงด้วยครับเรืองชัยแล้วตวัดยิงชนคานเหมือนกันครับโอ้โห ไม่ได้ครับนาโอกิ ดูตรงนี้ก่อนครับชุนตะ แล้วเรืองชัยมงตั้งมาแล้วเนี่ยครับได้เอี้ยวยิงไม่โอ้โหจังหวะนี้ คือถ้าตรงกรอบนี่ก็น่าจะใส่สกอร์ได้เหมือนกันครับนาโอกิ ประวิตรโอ้โหจับบอลลั่นครับประวิตรบุรีเทศแล้วโอ้โหแล้วไปเตะคว่ำเลยตรงนี้ฟาวแน่ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบอยู่แล้วนาโอกิโดนอัดคว่ำไปอีกคนนึงอ้าวนะครับยังได้ลุยต่อครับชุนตะจะลุยตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับ ผู้ตัดสินจดไว้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเรียกแล้วครับเอาละฮะ คนไหนจะได้ gift voucher คนแรกเดี๋ยวดูก่อนนี่แหละครับดูเสื้อปุ๊บใช่เลยครับประวิตรบุรีเทศ นี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้นี่แหละครับโอ้โห ดูเตะมุมตรงนี้ครับชุนตะเอ้าเปิดมาโอ้โหแล้วชก แล้วยิงสวนได้ไหมแม่ไม่ได้ครับนาโอกิ โอ้โหจังหวะยิงมันเบาไปหน่อยครับ เราจะพลิกหนีตรงนี้โอ้โดนตัดฟาวได้ไหมยังไงครับไม่มีสัญญาณนาโอกิเล่นต่อหักคอมาตรงนี้แล้วได้ยิงด้วยครับโอ้โห จังหวะยิงของเลืองชัยทางด้านของนวัตกรบอมเข้าไป ได้มงตั้งลวดนี้โอ้โหได้เตะมุมครับ หลังจากที่ต้นเกมเนี่ยเป็นรองดูอีกครั้งครับ ลูกเตะมุมมาโอ้โหประพัดชกมาตรงนี้ยังดีนะครับ ลูกตั้งเตะของชุนตะนี่เริ่มที่จะสร้างปัญหาให้กับทีมเยือนครับแล้วตักมาตรงนี้เอาแล้วมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับเลืองชัยชูธงชัยครับโอ้โห กัปตันทีมของคัสตอมยูไนเต็ดครับ เลืองชัยชูธงชัยครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ดูอีกครั้งครับขึ้นไปตรงนี้แล้วเทคลูกนี้โอ้โหโขกลูกนี้แสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหจังหวะเทคตรงนี้ของเลืองชัยชูธงชัยครับ 1-0 ครับ คัสตอมยูไนเต็ดครับสิงห์ในด่านแต่ว่ายังมีเลืองชัยแล้วครับเลืองชัยเอ้าปั๊มกันตรงนี้หวดลูกนี้คว่ำไปผู้ตัดสินเป่าฟาวไปแล้วครับแล้วมีเหลืองด้วยครับโอ้โห เข้าผิดจังหวะไปหน่อยแล้วครับตรงนี้ นี่ครับจังหวะที่ปั๊มกันตรงนี้แล้วโอ้โหจับบอลไปแล้วครับ ถึงบอลก่อนครับ ศิลพัฒน์ มีนวัตกรเติมไปศิลวิทย์โยกหลบศิลวิทย์เปิดเข้าไปแล้วตวัดยิงแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหนาโอกิครับ จังหวะนี้เปลี่ยนแกนขวาสุดเอาแล้วครับไม่มีธงด้วยนาโอกิมีเพื่อนอยู่ข้างในนาโอกิหักคอมาศิลวิทย์ยิงลูกนี้โอ้โหโดนเสียบแล้วยังได้ครับนาโอกิโดนตันลูกนี้คว่ำลงไปแต่ว่า ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากประตูครับของบ้านค่าย ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้นี่ครับโอ้โหเข้ามาบล็อกลูกยิงของศิลวิทย์ได้ทันเวลาครับ แล้วตันกันตรงนี้เนี่ยประวิทย์บุรีเทศครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้โดนเสียบคว่ำไปโดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งคนครับทรงพลพาไหม เป็น ผลิตผลครับของพจน์พิทยพยัตครับ นี่ครับจังหวะเสียบตรงนี้ของทรงพลต้องตัดเกมไว้ก่อนครับ เอาแล้วครับบอมเข้าใส่แล้วครับบ้านค่ายอนุชามงเช็ดมาแล้วมงคืนหลังไปตรงนี้มา ให้กับทางด้านของกันตพัฒน์โอ้โหแล้วเอ้า มาอนุชาเดี๋ยว ดูครับต้องระวังแหละครับจังหวะเข้า โดนใบเหลืองไปเลยครับอนุชา นี่ครับมีคนนี้แล้วคนนี้ต่ออีกที ค่าเฉลี่ยถือว่าดีมากครับ ยิงทุกนัดครับเดี๋ยวดูเกมนี้จะยิงไหม แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับคัสตอมยูไนเต็ดครับออกนำบ้านค่ายยูไนเต็ดอยู่ 1-0 ครับ อนุชาดวลกับธีรวัฒน์อย่างแข็งแกร่งครับธีรวัฒน์ สกัดออกแต่ว่าตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์จังหวะแรกไปแล้วครับเหมือนจะมีคำพูดของทางฝั่งบ้านค่าย นี่ครับเดี๋ยวโดนใบเหลืองไปครับ อ๋อนี่ครับ <laughs> ให้จังหวะแรกนี่ให้ผิดคนครับนี่ครับโค้ชป๋องชัยพลก็โอเคครับ มีรายงานจากผู้ตัดสินที่4แล้วครับอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีครับ ทุ่มมาศิลวิทย์ผิวแม่เจอ2คนครับ กลับมา วสันต์บอมเข้ามาตรงนี้ยังสกัดเอาไว้ได้แล้วจับบอลมาปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้โห มา ชุนตะครับจังหวะที่ยิงตรงนี้ครับโอ้โหของชุนตะ บอลโค้ง ลูกนี้ครับดูอีกครั้งครับนี่ครับเอี้ยวโค้งลูกนี้โอ้โห มันเลี้ยวช้าไปหน่อยครับ ขึ้นมาขวาสุดจะสกิดตรงนี้ติดอาณาพัฒน์ครับแล้วชุนตะสกิดต่อให้อาณาพัฒน์ขวดลูกนี้ไม่ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าผู้ตัดสินให้ฟาวล์หรือว่าให้ทุ่ม แต่ตรงนี้เจ็บไปแล้วครับอาณาพัฒน์เนี่ยดูอีกครั้งครับ โอ้โห จังหวะนี้ <laughs> ไม่โดน บอลเลยนะครับแล้วโอ้โหพยายามจะ เป็นณัฐนันท์แก่นธรรมครับที่เข้าไปโวย จังหวะนี้ให้ขึ้นมาครับ แล้วยกมาตรงนี้ แตะหนีครับโอซูแต่ว่าโอ้โหไปขวางแบบนี้ ผู้ตัดสินแจกแล้วนะครับใบเหลืองอีกหนึ่งคนครับชุนตะ โอซูเตะหนีไปแล้ว ยกค้างตรงนี้ก็ยอมรับแล้วครับชุนตะ นี่ครับปล่อยไปไม่ได้ครับชุนตะ จีเขาใส่แล้วครับ จังหวะนี้โจต้าให้มาช่องนี้โอ้โหลึกเกินไปหน่อยครับ มา แนวรับชาวกาหน้าอนุวัฒน์หมุนกลับไปทางเดิมอนุวัฒน์แตะหนีแล้วโดนเสียบลอยเลยครับจังหวะนี้โอ้โห ดูครับความคล่องของอนุมัติศรีวงแก้วครับ นี่ครับอีกหนึ่งไพ่เด็ดแล้วเรียกใบเหลืองเลยครับนักเตะเยาวชน19ปีครับใน เยอรมันครับฟุตบอลลีกของประเทศเยอรมันนี่ครับดูอีกครั้งครับแตะหนีไปตรงนี้แล้วโดนโอซูรวบเลยครับ ฟรีคิกตรงนี้ครับ วสันต์เปิดเข้ามาแล้วมงมาได้ไหมเอ้ามาทางด้านของนาโอ้โหนาโอกิครับได้ยิงลูกนี้ ยังยิงไปตรงตัวของประภัสยศไกรเหนียวหนึบเลยครับ ช่วยกันแพ็กเกมรับก่อนครับตรงนี้คัสซอม ให้มา ยัดมาช่องนี้โอวูซูหลุดมาโอวูซูแม่จะเอี้ยวตัวยิงแล้วจะได้ยิงอีกทีนึงโอ้โหเข้ามือของทางนั้น นี่ครับโอ้โหกันตพัฒน์ บอลยังอยู่ตรงกลางสนามจับไม่ดีครับ วสันต์แล้ววสันต์ไปตัดเกมโอ้โหเดือดเลยครับ นี่ครับ เดือดเลยครับโอ้โห พยายามจะเข้าไปเอาเรื่องวสันต์ นี่ครับวสันต์ตีเข่าไปหน่อย <laughs> วสันต์สมานศิลป์ครับ โอ้ของหนีมาสวยเลยครับแล้วเปิดลูกนี้เข้าไป ขึ้นมงกันเอ้าได้ด้วยครับแล้วจับโบแรกยิงลูกนี้มายังติดหลังของ ทางด้านแนวรับคาต้อมช่วยกันได้ดีครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ไปติดหลังเรืองชัยครับนี่ดูอีกครั้งครับมงชงมาแล้วโจต้าจับนี่แหละครับโอ้โหต้องชมเรืองชัยเลยครับ ไปขวางอยู่ตรงนั้นแล้วนี่ครับ ทัตสึยะให้ช่องนี้นาโอกิอ้าวแล้วจังหวะนี้สกัดมาเข้าทางเปิดเข้ามาข้างในนาโอกิทันไหมแม่ประพัฒน์ยศไกรครับโอ้โหยังอ่านเกมได้ดีครับ แมตช์ที่แล้วก็เซฟเยอะนะครับประพัฒน์ นี่เป็นจังหวะที่อนันต์สมาแอลครับให้เข้ามาแล้วแม่จะให้กับ นาโอกิอนุมัติเจอกับโอซูสับขาหลอกลูกนี้โอ้โหร้ายกาจจริงครับอนุมัติ ควบมาแล้วให้ไปขวาสุดเลยอานันต์ฝังไหมอานันต์เล่นยังไงอานันต์ยิงเองครับโอ้โห แม่ทัศยะรออยู่ที่เสาสองครับไม่ได้ แล้วอาณาพัฒน์โดนใบเหลืองไปครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าพยายามถ่วงเวลาแล้วครับ อ้าวแล้วจับลูกนี้ลั่นเจอกับทัศยะ ควบมาแล้วครับทัศยะเปิดเข้าแล้วพักอกหนึ่งทีแต่ว่าโอ้โห ไม่เด่นได้ง้างแล้วครับคัสตอมโอ้โหนาโอกิจะแตะอ้อมตรงนี้ไม่หลงแล้วครับแล้วให้มาได้ยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับโอ้โห ดูอีกครั้งครับจังหวะ แต่งหนึ่งทีแล้วได้เหวี่ยงตรงนี้โอ้โห ไม่ได้แล้วครับแล้วดูจังหวะที่ทัศยะให้มาตรงนี้ครับพักอกแล้วนาโอกิแต่ว่าโอ้โหเจอแซนด์วิชเลยครับ โอซูแล้วขึ้นมาขวาสุดเลยครับอานันต์สมาแอลอานันต์มีความเร็วครับ ล็อกเข้ากลางมาตรงนี้อนันต์ยิงซ้ายหน่อยครับแล้วโอ้โหบดไปหน่อยครับโอ้โห ฝังไม่ได้แล้วครับ แมตช์แรกของฤดูกาลครับระยะประมาณนี้เลยครับอนันต์สมาแอร์ แต่ว่ายิงเสาสองแต่ตรงนี้อนันต์ยิงเสาแรกครับ เอาละครับกุชชี่ยัดมาช่องนี้ แล้วเจอเสียบคว่ำลงไปเป็นลูกฟรีคิกครับโดนใบเหลืองไปเลยครับ เลืองชัยชูธงชัย นี่ครับเจอพยายามจะเสียบลูกนี้แต่ว่าเสียเหลี่ยมให้กับโจต้าไปแล้วครับ จังหวะนี้อาณาพัฒน์โอ้โหแบบนี้ก็ ยอมเลยแหละครับพักวัฒน์สีเขียวอ้าวใบแดงเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ สูงกว่าเอวนี่ครับผู้ตัดสินพยายามชี้แจงว่ายกสูง นี่ครับ ก็ โอ้โหไปขวางอนาพัฒน์แบบนี้ก็จบเลยครับ โดนใบแดงไปด้วยครับภควัฒน์สีเขียวกับการกลับมาเยือนถิ่นเก่า ศุลกากรลาดกระบัง54ครับ แล้วเปิดมา สายสุดอนุมัติพักอกได้สวยเลยครับอนุมัติศรีวงแก้วพาบอลไปที่มุมธงเจอตันกันอยู่กับพงศกรเจอลุมอยู่ครับสาตาแล้วโอ้จังหวะนี้ มามีโดนแถมกันนิดนึงครับเดี๋ยวต้องผู้ตัดสินต้องเรียก อ้าวใบแดงเลยครับนี่คนหนึ่งครับไปนอกเกมใส่อนุมัติครับ โอ้โหแล้วแต่อนุมัติเหลืองครับเพราะว่าไปตอบโต้ครับ นี่ครับดูอีกครั้งอนุมัติบังครับแล้วพงศกรเข้าไปก่อนมีสาตาเข้าไปปั๊มตรงนี้แล้วเนี่ยครับ 1-2 ตรงนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวอนุมัติมีมือไปออกตรงนี้แหละครับ เรียกใบแดงได้เหมือนกันแล้วเป็น action สุดท้ายของเกมเลยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับคัสตอมยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะบ้านค่ายยูไนเต็ดไป 1-0 ครับในศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับ BYD ดอลฟินลีก3โซนภาคตะวันออกครับผมวรพลอินศิลาครับก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ